สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวมาขุดเอาข่าก่อนครับ ข่าอ่อนนี่ครับ ลำแดงๆเลยขึ้นหลาย เดี๋ยวจะไปกินกับน้ำพริก นี่ครับ นี่ กอพุ่นก็ขึ้นหลาย ลำแดงๆอ่อนๆเลย นี่ครับหัวอ่อนเลยนี่ อืด กินกับน้ำพริกนี่เข้ากันไหมเนาะพี่น้อง อุ้ยมีแต่หัวงามพี่น้อง นี่หัวนึง เดี๋ยวรอชมผลงานเด้อ นี่ครับได้มีแต่นองงามๆเลยอ่อนๆครับผมเดี๋ยวไปแกะตำน้ำพริกกัน ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเอาไปต้มก่อน น้ำพริกเขาเมื่อนี้เป็นน้ำพริกบอกจะลวกนะครับ น้ำพริกบอกจะลวกเขาเดี๋ยวเขาสิ คนให้เข้ากับกะทิก่อนนะครับเด้อ เสร็จแล้วครับน้ำพริกบอกจะลวกของเราพร้อมกับ หัวข่าอ่อนต้ม พร้อมกับดอก ขจร ดอกสลิดนะครับบวบต้ม แล้วก็ นี่ครับ ยอดผักอีนูน มาครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ อร่อยอร่อย